เบลล่าบินลัดฟ้าเดินพรมแดงเทศกาลหนัง นาทีนี้ไม่มีใครมาแรงเท่ากับนางเอกคนนี้อีกแล้วสำหรับเบลล่าราณีที่ถึงแม้ว่าจะไม่สมหวังเรื่องความรัก แต่เรื่องการงานก็ปังไม่มีแผ่ว โดยเฉพาะกับผลงานเรื่องล่าสุดอย่างบุพเพสันนิวาส 2 ที่ได้รับกระแสตอบรับจากผู้ชมดีมาก จนได้ฉายาว่านางเอก 300 ล้าน โดยเบลล่าเป็นที่รู้จักกับบทบาทกลองแก้ว จากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และรับบทแม่หญิงการะเกด เกศสุรางจากบุพเพสันนิวาส และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ล่าสุดเบลล่าได้มีโอกาสเป็นตัวแทนร่วมเดินเปิดพรมแดงเทศกาลหนังชื่อดัง Red Sea International Film Festival 2022 ณ เมืองเจดดาห์ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยเบลล่าได้โพสต์ภาพหลังได้เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ คืนวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และในวันที่ 1 ธันวาคมเวลา 19 นาฬิกาก็ถึงกำหนดเดินพรมแดง ตามเวลาอย่างเป็นทางการของประเทศไทย ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยตั้งแต่ขึ้นเครื่องเลยล่ะค่ะ โดยเจ้าตัวนั้นได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Off to Red Sea International Film Festival งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับหลายคนรอลุ้นกันเลยว่า สาวเบลล่านั้นจะเลือกชุดไหนไปเฉิดฉายบนพรมแดงครั้งนี้